สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งลำโพงแบบไม่มีน็อตยึดกันนะครับลำโพงตัวนี้มันจะเป็นบ่ารองรับแบบนี้นะครับ ซึ่งตู้ลำโพงเนี่ยเราก็จะทำการออกแบบคว้านรูให้มันมีบ่ารองรับแบบนี้เพื่อที่จะทำการทากาวนะครับ ตัวนี้เราจะใช้กาวที่ติดหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ที่ช่างซ่อมโทรศัพท์เขาใช้กันนะครับ เพราะว่าเวลาเราถอดเนี่ยเราสามารถใช้ไดร์ร้อนเป่า แล้วก็สามารถถอดดอกลำโพงเพื่อทำการเปลี่ยนได้กรณีที่ดอกลำโพงมันเสียนะครับ เราก็จะทากาวแล้วก็ติดตั้งลำโพงลงไปแบบนี้นะฮะมันจะเข้าล็อกแบบนี้เลยพอดีในหลุมมันพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราก็จะทำการหยอดกาวลงไปแบบนี้นะฮะนี่ทากาวบริเวณในขอบแบบนี้ ติดตั้งไม่ยากนะฮะ แค่นี้นะครับหลังจากนั้นก็ ใส่ดอกลำโพงเข้าไป นี่ กดลงไปให้สนิทนะแล้วก็รอให้กาวมันแห้งนะครับ